เราจะได้ นะ แม่นก็ต้องออกบอกหวยหน่อยบอกเลขมาสักตัวสองตัวก็พอ มันจะได้ เฉลี่ย ค่ากับข้าวบ้างนะไม่ใช่คิดอะไรหรอกนะครับว่าอย่างนั้น แต่อย่าเอา ชีวิตคนมาล้อเล่นเอาว่าง่ายๆ คือการทำงานเนี่ย ผิดพลาดปุ๊บ ถ้าคนอื่นไม่โดนตัวเองก็โดนกับตัวเองใช่ไหมโดนตัวเองก็ ใครที่เสียใจก็ครอบครัวไง ครอบครัวก็เสียใจ แต่ถ้า มันเป็นเรื่องใหญ่โตมากมายก็คือมันเป็นผลกระทบกับ คนรอบข้าง กับคนทั่วไป อันนั้นอ่ะเป็นเรื่องใหญ่ ถูกไหมอันนั้นเป็นเรื่องใหญ่ เป็นเรื่องใหญ่สิเพราะว่ามันมีผลกระทบกับคนรอบข้างไงคนทั่วไป ทั้งที่คนพวกนั้นน่ะเขาไม่เกี่ยวข้องเลยนะ คุณเมียวดีนะครับสวัสดีครับผมเขาไม่เกี่ยวข้องเลย ไม่เกี่ยวข้องเรื่องนี้เลย อยู่ๆเขาก็มาเนี่ย นะประจวบเหมาะพอดีเขามาพอดีก็มาหล่นมาใส่บนพอดีนะ <laughs> ซึ่งมันก็ไม่น่าจะเป็นไปได้นะ จะช้ากว่าหรือเร็วกว่าเขาก็รอด เขาก็รอดแต่มันก็ประจวบเหมาะลงไปตรงนั้นพอดี เหมาะพอดีพอดีพอดี เพราะว่า อุบัติเหตุเนี่ยมัน ประจวบเหมาะตลอด เป๊ะๆมันต้องมาเวลานั้น วินาทีนั้น วันที่เท่านี้วินาทีนี้นะครับมันจะเป็นวันเวลาของมัน กำหนดเอาไว้แล้วว่า คุณต้องมาอยู่ตรงนี้แหละคุณต้องเกิดเหตุตรงนี้ อะไรที่ไม่คาดคิดมันก็จะเกิดขึ้น โดยที่เราไม่สามารถจะคาดเดาเหตุการณ์ได้ว่ามันจะเกิดนะแอดคิดว่า พระรามสองมันก็เงียบไปแล้วเนาะมันคงไม่มีอะไรถูกไหมล่ะ เพราะมันบ่อยเหลือเกินมันถี่เหลือเกิน แต่มันก็สุดท้ายก็เกิดจนได้ แล้วก็ เจ้าเดิมด้วยนะผู้รับเหมาก็เจ้าเดิม <laughs> โอ้โหช่วงนี้เนี่ยไปของชำร่วยมาเต็มเลยนะบอกตรงเอาชื่อเสียงกระชอนมาก ชื่อเสียงนี่ยังกระชอนก็ยังรับงานได้อยู่ รับงานได้ต่อไป เห็นไหม โอ้โห เต็มๆนะ FC นะ ลากยาวไปเลย แอดไม่รู้ว่าตึก ไอ้สตง.นั้นใช่หรือเปล่านะ ตึกนั้นอ่ะที่เขาสร้างเนี่ยมันมีส่วนเกี่ยวข้องไหม โอ้ถ้าเกี่ยวข้องก็โอ้โห3เหตุการณ์นี้มันก็ไม่เล็กนะ คือถ้ามีคนตุยนี่ไม่เล็กสักงานหรอกสักเรื่องนึง ใหญ่หมดแหละ ใหญ่หมดแต่ ไม่รู้เขา สอบสวนสืบสวนกันยังไงเขา ตรวจสอบยังไงแล้วเขาก็ มีบทลงโทษไหม เยียวยา เรียบร้อยหรือเปล่า คนที่ผ่านมาน่ะเยียวยา เสร็จสรรพหรือยังไอ้สตง.อันนั้นก็ มันเกี่ยวข้องกับผู้ออกแบบ แล้วก็วัสดุต่างๆที่ใช้นะ เพราะอะไรเพราะว่าคุณไม่สามารถจะต้านทานแรงเขย่าได้ มันต้องมีมาตรฐานในการเขย่าอยู่แล้วถูกไหมล่ะตึกสูงๆเนี่ย มันต้องมีโครงสร้างเหมือนกับไอ้ คอนโดเห็นไหม เขามีมาตรฐานนะคอนโดเห็นไหมถึงมันจะเขย่ายังไงมันก็โยกเยกเห็นไหมมันโงนเงนแสดงว่ามาตรฐานเขาโอเคเลย ถึงจะหวาดเสียว แต่มันก็โอเคไง ก็ถือว่ามันยังรักษาอยู่ได้ถ้ามันยังแรงไม่พอเนี่ย ถือว่ายังโอเคแต่อันนี้มันโอ้โหมันไปเลย อันเนี้ยมันบ่งบอกถึงมาตรฐานนะ มาตรฐาน การก่อสร้างมาตรฐานถึง การออกแบบหรือวัสดุ ที่ทำนะครับ ได้ตรวจสอบได้อะไรหรือเปล่านะครับ รอบคอบแค่ไหนแล้วคำนวณ น้ำหนักได้แค่ไหนยังไงเนี่ยตรงนี้มันมีผลหมดอ่ะ FC อันนี้ก็เหมือนกัน มันก็ถล่มแล้วถล่มอีกอ่ะเขาบอกมันเหมือนกันเป๊ะๆเขาว่างานมันเหมือนกับก๊อปปี้ออกมาเลย อีกที่นึงอ่ะที่ผ่านมาในตอนกลางคืนอันนั้นก็ถล่มลงมาแบบนี้เลย แถวแจ้งวัฒนะหรือแถวไหนนี่แหละ FC เนี่ย อันนั้น ก็ถล่มมาคล้ายๆกันเขาบอกมันลอกออกมาเหมือนกันเลยแล้วมันไม่มีข้อสรุปเลยหรือไงว่า มันเกิดแบบนี้เนี่ยจะแก้ยังไง แก้แบบไหนแก้ยังไง มันก็ต้องประชุมนะไม่ใช่ปล่อยผ่านไปอย่างนั้นแล้วก็ยังเกิดอยู่ซ้ำซากอ่ะ FC มันคิดดูสิ เอาชีวิตของคนที่ผ่านไปผ่านมาเอาไว้เป็นเดิมพันเลย คือว่าเอาไว้อยู่ในกำมือของคนที่ทำงาน เอาคนผ่านไปผ่านมาน่ะเอาชีวิตมาฝากไว้กับคนทำงานเพียงแค่ไม่กี่คนตรงนั้น คนผ่านไอ้รถผ่านน่ะวันๆเนี่ยเป็นหมื่นเป็นพันคันเป็นหมื่นพัน หลายพันคันเลยนะ วันๆหนึ่งแถวพระรามสองเนี่ยรถผ่านไปผ่านมาเนี่ยเป็นหมื่นๆแล้วเขาก็ต้องเอาชีวิตมา ฝากไว้กับคนทำงานอ่ะไม่กี่คน ว่าแกต้องทำให้ดีนะถ้าแกทำไม่ดีฉันจะไม่ปลอดภัย <laughs> เอาชีวิตฝากไว้เนี่ย ไม่รู้ว่าเขาเป็นใครไม่รู้ล่ะ ถ้าคุณทำไม่ดีฉันก็แย่เอาพูดง่ายๆเพราะหามยามซวยผ่านมาพอดี จ้าเอ๋ไงเรียบร้อย โอ้เรื่องนี้เป็นอะไรที่ น่าคิดนะ ถ้ายังไม่จัดการให้มันเด็ดขาดเนี่ยงานนี้นะ มันคุยกันไม่ได้แล้ว แล้วหน่วยไหนก็แล้วแต่น่ะภาคไหนก็แล้วแต่น่ะถ้ายังไม่ action เนี่ย แอดพูดได้เลยว่าแย่ ต้องกระทุ้งอยู่อย่างเงี้ย จะให้มันเกิดหรือไง เนี่ยมันก็เกิดมาแล้วไงเนี่ย จะให้อีกสักเท่าไหร่ มันนี่มันก็ยิ่งกว่าทำสงครามอีกนะ FC นะยิ่งกว่าสงครามเลยนะตอนเนี้ย ตุยไปแล้วเนี่ย บวกกับ เมื่อวานเนี่ย เป็น34แล้ว บาดเจ็บอีก ตอนนี้เขาบอกว่ายังหาไม่เจออยู่3คนนะ ไอ้ที่ไอ้ รถไฟเนี่ยเขาบอกยังหาไม่เจอ สูญหายเนี่ย หาไม่เจออยู่ก็ว่าอย่างนั้น โอ้โหมันก็ไม่เล็กนะเนาะ ทั้งไฟไหม้ทั้งถล่มโอ้โหมันพังพินาศขนาดนั้นเนี่ย ไม่รู้อาจละเอียดไปด้วยกันหรือเปล่าหรือยังไงนะครับก็ว่ากันไป เพราะว่า มันสูญหายไงครอบครัวเขาสูญหายเขาก็ตามสิถูกไหม คนเขาหายไปเนี่ยเขาก็ต้อง ตรวจสอบว่าไปไหนยังไง แล้วยิ่งหลายๆวันเข้าไปเนี่ยมันก็ยิ่งหาลำบากขึ้น ก็ต้องว่ากันอะต้องคุยหาให้ได้อะเพราะว่ามันไม่ใช่ตึกถล่มใช่ไหม การซากอะไรต่ออะไรเนี่ยมันค่อยๆยกรื้อออกมาอะไรมา ก็น่าจะเห็นบ้างร่องรอยมั่งอ่ะ ก็หวังว่าคงเจอนะ แล้วก็เยียวยาก็ต้องเยียวยาให้เขาอย่างเต็มที่ไม่ว่าหน่วยงานไหน คุณก็ต้องให้เขา นะ เราเตือนเฉยๆเหรอ <laughs> มันไม่ได้ไงมันต้องทำด้วยไงต้องมีข้ามาตรการไงก็คือ ใครทำผิดเนี้ย หนึ่ง ลงโทษตามกฎหมายนะติดคุกนะ แล้วก็สองเพิกถอน ใบอนุญาตเลย กี่ปีกี่ปีก็ว่ากันไป นะเพราะฉะนั้นการที่รับ ซัพพลายเออร์เนี่ยรับ subcontract เอามาเนี่ยมาทำต่อเนี่ยคุณต้องตรวจสอบเขาให้ดีว่าเขาหนึ่ง เขาไปเอามาจากไหนเขามีฝีมือพอไหมเขาตัดสินใจหรือทำอะไรเนี่ย เอา บริษัทใหญ่เนี่ยเข้าใจว่าเขามีประสบการณ์เยอะมากเขาทำงานทางด้านนี้มาโดยตลอดอันนี้เข้าใจอยู่แต่ คุณไปรับ sub มาทำต่อเนี่ยนะคุณก็ต้องดูว่า sub คนนั้นมีความสามารถแค่ไหนมีความรอบรู้แค่ไหนมีประสบการณ์มากน้อยแค่ไหนแล้วก็อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือ ดีแค่ไหน อย่างเงี้ย มันมีผลทั้งนั้นแล้วก็ผ่านการอบรม safety มาแค่ไหน ต้องมีนะคู่กันเลยการทำงานกับ safety เนี่ยมันคู่กันเลย มันต้องคู่กันการอบรมต้องมี แล้วก็ meeting กันทุกเช้า ต้องมี ไม่มีไม่ได้เพราะว่างานมันอันตรายไง พูดทุกวัน แต่ก็ยังเกิดอ่ะ นะ safety พูดทุกวันก็ต้องเกิด มันไม่พูดก็ไม่ได้ด้วยนะเรื่องนี้มันเป็นเรื่องสำคัญนะสำคัญไม่ว่าชีวิต ของคนทำงานก็ดีนะครับหรือคนผ่านไปผ่านมาก็ดียิ่งทำงานอยู่แบบนี้ มันยิ่งสุ่มเสี่ยงกับคนอื่นเขาด้วย ไม่ได้สุ่มเสี่ยงกับผู้ทำงานนะสุ่มเสี่ยงกับผู้ผ่านไปผ่านมาด้วย พลอยได้รับเคราะห์กรรมไปด้วย นะ ไม่ตัวเองไม่ตุย ก็คนอื่นก็ตุย อย่างเงี้ยมันใช้ไม่ได้ไง FC มันต้องตรวจสอบมันตรวจสอบไม่ยากหรอกมันเกิดปัญหาเกิดความบกพร่องเนี่ยมันตรวจสอบไม่ยากมันต้องรู้ข้อสรุปเลยอะ มันง่ายๆว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรที่เป็น มันมีไม่กี่อย่างหรอก บอกตรง ไม่อุปกรณ์ ชำรุดอุปกรณ์ การทำงานน่ะคุณตรวจสอบหรือไม่ว่ามันยังสภาพ 100% อยู่หรือไม่มันใช้งานไปทุกวันทุกวันเนี่ยมันโอเคไหม มันมีปัญหาอะไรไหม ถูกไหมล่ะ อุปกรณ์เนี่ยสำคัญที่สุดนะอุปกรณ์แล้วยิ่งงานใหญ่ๆเนี่ยอุปกรณ์ต้องมาตรฐานเลย อุปกรณ์ไม่ดีเลย กองแกงมาเครื่องไม้เครื่องมือกองแกงเนี่ย หรือเปล่านะต้องตรวจสอบหมด โอ้ไม่ได้นะ เพราะว่ามันเป็นกฎหมายนะเรื่องนี้การทำงานเนี่ย safety เนี่ยมันเป็นกฎหมายแต่ละบริษัทต้อง มีจป.ของเขาเลยจป.วิชาชีพเลยนะ เอามาควบคุมในการทำงานด้วยมาอยู่ด้วยกันเลยละมาอยู่ถ้าเขาดูแล้ว เขาคำนวณแล้วว่าอันนี้มันสุ่มเสี่ยงเนี่ยเขาไม่ให้ทำเลยเขาให้แก้ไขก่อนให้ดูก่อน ต้องตรวจสอบกันตลอดเวลา แล้วก็วิศวกรก็ต้องดู จะให้แต่เด็ก ฝึกงานมาทำงานนี่โอ้โหมันไม่ใช่เอาพม่าเอา เขมรมาทำงาน มีผู้คุมอยู่คนสองคนอย่างเงี้ยการทำงานระดับขนาดนั้นมันไม่ได้นะครับ มันต้องเอาระดับหัวกะทิมาควบคุมงาน ถ้าอันไหนคำนวณแล้วมันไม่ปลอดภัยเราก็ต้องสั่งระงับก่อนแก้ไขก่อนตรวจสอบเครื่องไม้เครื่องมือนะครับเครนเคินอะไรพวกนี้ มันยังชำรุดอยู่หรือไม่หรือยังไง ถ้ามันไม่มาตรฐานเราก็เปลี่ยน ดีกว่าไปห่วงโอ้โหมันแพงโอ้จะไปสั่งซื้อตัวนี้มันใช้ได้ใช้ไปก่อนเนี่ยโอ้ยอย่าไปคิดอย่างนั้นนะ เกิดปัญหาขึ้นมาคุณรับผิดชอบไหมล่ะรับผิดชอบไหวไหมไม่ไหว ไม่ต้องขี้เหนียวไม่ต้องกลัวขาดทุนนะครับเพราะชีวิตคนน่ะมันไม่คุ้มเห็นไหมพอเกิดปัญหาเนี่ยก็โยนให้กันตอนนี้โยนให้กันคือรับผิดชอบมึงที่มึงรับไป วะกูไม่เอากูไม่เกี่ยวอะไรโยนให้กันอย่างเงี้ย หาคนรับผิดไม่มีอ่ะตอนนี้พูดง่ายๆ นี่ไงพี่ไทย ถ้าเป็นประเทศอื่นประเทศอย่างที่เขาเจริญแล้วเห็นไหมเขาทำงานนี่ต้องเป๊ะเลย safety ต้องมาเกินต้องมาหน้าเลยนำหน้าเลย safety เนี่ย ถ้าทำงานแล้วมันยังไม่ปลอดภัยเขาไม่ให้ทำ ไม่ให้ทำเลย มันเสี่ยงมันเสียชื่อด้วย ใช่ส่วนใหญ่มีแต่พม่าถามว่าพม่ามันเรียนอะไรมา มันรู้ไหม อย่างเงี้ย มันเห็นมันดูไหมสายตามันสอดส่องดีไหมว่าเอ้ยอันนี้มันชำรุดมันก็ทำเป็นเฉยก็ทำไปสิ พอเกิดอุบัติเหตุมาแล้ว ใครรับผิดชอบอ่ะไม่มี นั่นไง เพราะฉะนั้น คนที่ทำงานนั้นมันต้องมีประสบการณ์แล้วก็ต้องรับผิดชอบต่อหน้าที่อย่างเคร่งครัดมากที่สุด นะเอาไปสอนเอาไปเรียนเอาไปฝึกฝนเรื่อง safety เนี่ย นะเอาให้ดีที่สุดเลยสำคัญที่สุดเลยตรง safety เนี่ย ถ้าคุณไม่ผ่านตรงนี้ คุณอย่ามาทำงานดีกว่าอย่าเข้ามาทำงานดีกว่า เพราะว่ามันสุ่มเสี่ยงกับคนอื่นไงไม่ใช่สุ่มเสี่ยงเฉพาะคนทำงานด้วยกันนะสุ่มเสี่ยงกับคนอื่นด้วย คนที่เขาผ่านไปผ่านมาในละแวกนั้น ยิ่งทำงานอยู่ในไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ โดนก็ต้อง ตรวจสอบแล้วก็ประชุมต้อง ผ่าน safety มาตลอดถ้าไม่ผ่านตรงนี้เขาก็ไม่ให้ทำงานถ้าคุณไม่มีการผ่านการอบรมตรงนี้มาเขาก็ไม่ให้เข้า เพราะมันเสี่ยงไงมันมีผลกระทบกระเทือนกับ โครงสร้างนะแล้วก็ โครงสร้างไอ้การทำงานตรงนั้นมันจะทำให้เสียหายไหมมันก็จะชะงักเห็นไหม เนี่ยเขา สั่งให้ระงับการสร้างเลยเห็นไหม มันเกิดพึ่มปุ้มเนี่ยเขาสั่งหยุดเลยไม่ต้องทำเลย เป็นไงล่ะเสียหายไหมล่ะเสียหายครับ แทนที่จะงานจะดำเนินต่อไปเนี่ยมันหยุดเป็น10 กว่าวันเนี่ยเขาให้ทำการ รื้อของทำโอ้กว่าจะเริ่มมาใหม่เนี่ย ใช้เวลาอีกนาน ยืดไปอีก นะ ถนนพระราม2ทำมาแล้ว ตั้งแต่ชาติที่แล้ว <laughs> ชาตินี้ก็ยังไม่เสร็จ FC นะจนแต่ก่อนแอดอยู่เนี่ยมันก็นานมาแล้วนะแต่ปัจจุบันเนี่ยมันก็ยังไม่เสร็จอีกนะ มันก็ยังสร้างอยู่นะ โอ้จะสร้างไปถึงไหนอะ FC อีกนาน มัวโฟร์แมนมีแต่เมาล่ะ <laughs> ก็นั่นแหละสินะไอ้คนพวกนี้แหละมันสำคัญมากคนพวกนี้เพราะมันอยู่หน้างานเนี่ยมันต้อง หนึ่งห้ามเมาโดยเด็ดขาดนะ ถ้าได้กินเหล้าเนี่ยไล่ออกเลย นะต้องเป็นอย่างนั้นนะครับห้ามเมาโดยการทำงานนี่ห้ามมีอาการมึนเมาเพราะความมึนเมาเนี่ยมันเป็นบ่อกเกิดแห่งความประมาท ถูกไหม เพราะว่ามันกล้าไงใจมันถึงไงเอ้ยนิดหน่อยนะไม่เป็นไรอย่างเงี้ยมันใจมันถึงแต่ว่าอุปกรณ์มันไม่ถึง มันก็ ร่วงนี่มันก็มีปัญหาสิถูกไหม นี่ไง เพราะฉะนั้นเนี่ยเชื่อนะครับว่า มันมีกฎกติกาของมันอยู่แล้วการทำงานเนี่ยห้ามอะไรเนี่ยเขามีกติกาอยู่แล้วห้ามสูบบุหรี่ต้องสูบ บุหรี่เนี่ยสูบตามที่เขาให้ตั้งเอาไว้ที่สูบนะไม่ใช่ว่าสูบเดินอยากจะสูบตรงไหนก็สูบไม่ได้ มีแอเรียนะครับมีสถานที่สูบอยู่เขามีโต๊ะสูบเฉพาะ นั่งสูบก็สูบไป แต่ห้ามไปเดินไปสูบไปแล้วก็ทิ้งก้นบุหรี่นู่นเนี่ยไม่ใช่นะผิดเลยโดนด้วย ก้นละ 5,000 ถ้าเขาเจอเขาโดนมาแล้ว <laughs> โดนมาแล้วนะไม่ใช่ไปโดนเห็นโดนกันมาเยอะแล้ว ไอ้พวกเขมรพม่านี่แหละ มันอาจจะคิดว่ามันพูดแต่ปากมั้งคิดว่าเขาจะออกกฎมาแบบแต่ปากมั้ง เขาไม่ได้หักเงินมันแล้วก็หักเงินหัวหน้ามันหักเงินไอ้บริษัทแหละแล้วบริษัทก็จะมาเล่นมันอีกทีนึง ก็ต้องเสียเงินไป นี่แหละมันเป็นบทเรียนนะ